สวัสดีครับก็ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่นะครับสำหรับ นั่งรถแคปนะครับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผิดกฎหมายหรือไม่นะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังกลายเป็นกระแสดราม่าอยู่นะครับที่มีผู้แชร์ต่อออกไปในสังคมออนไลน์จำนวนมากนะครับสำหรับประเด็นนั่งในแคปของรถกระบะโดยอ้างอิงกฎหมายจราจรฉบับใหม่นะครับ ที่กำลังจะบังคับใช้ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม นะครับจากผมที่ได้ข้อมูลมานะครับพรบจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 นะครับ พบว่ามาตรา 7 ให้ยกเลิกความในมาตรา 123 แห่งพรบจราจรทางบก พ.ศ. 2522 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งหัวหน้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/2560 เรื่องมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกลงวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2565 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทนนะครับมาตรา 123 ภายใต้บังคับมาตรา 123/1 ในขณะขับรถยนต์ผู้ที่อยู่ในรถยนต์ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ 1. ผู้ขับขี่ต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งตลอดเวลาในการขับรถนะครับ 2. วงเล็บกคนโดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าและที่นั่งแถวตอนอื่นต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งตลอดเวลาในขณะโดยสารรถยนต์นะครับ แล้วก็วงเล็บขอคนโดยสารที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีต้องจัดให้ที่นั่ง ที่นิรภัยสำหรับเด็กหรือนั่งในที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตรายหรือมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ วงเล็บคอนะครับคนโดยสารที่มีความสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งหรือมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีเกิดเหตุไม่ว่าจะนั่งแถวตอนใดนะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่หรือคนโดยสารมีเหตุทางสุขภาพอันไม่สามารถรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งได้ให้ได้รับข้อยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามวรรคหนึ่งนะครับ แต่บุคคลนั้นต้องมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กและที่นั่งพิเศษสำหรับ คนพิการและ เพื่อป้องกันอันตรายตามวงเล็บ2วงเล็บขอวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุตามที่บัญญัติไว้ในมาตรานี้ให้เป็นไปตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนด บทบัญญัติตามมาตรานี้มิให้ใช้บังคับกับผู้ที่อยู่ในรถ3ล้อ รถบดถนนรถแทรกเตอร์และรถใช้งานเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และรถยนต์อื่นที่ไม่ต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยตามที่อธิบดีกรมขนส่งทางบกประกาศกำหนดนะครับ มาตรา 8 ให้เพิ่มความต่อไปนี้ มาตรา 123/1 มาตรา 123/2 และมาตรา 123/3 แห่งพรบจราจรทางบกเพื่อพ.ศ. 2522 นะครับ มาตรา 123/1 ในการใช้รถนั่ง2แถว รถบรรทุกคนโดยสารขนาดเล็กที่มีการจัดที่นั่งตามความยาวของรถกระบะ และกึ่งกระบะหรือรถยนต์อื่นตามที่บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนด หากปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ให้คนโดยสารที่อยู่ในรถยนต์นั้น นอกจากคนโดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าได้รับยกเว้นไม่ต้องรัดเข็มขัดร่างกาย เข็มขัดนิรภัยตามมาตรา 123 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อ่านตามที่ผมขึ้นบนหน้าจอให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับ